สวัสดีครับผมมันพินนะครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ อันนี้ก็จะเป็น คล้ายๆกับ ผมสันนิษฐานว่าเป็นต้นตำรับของก๋วยจั๊บเวียดนามที่ขายทางภาคอีสานของไทยนะครับโดยเฉพาะแถวๆอุบลศรีสะเกษอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเรียกเป็นต้มเส้นต้มอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เส้นจะคล้ายๆออกจะประมาณเส้นโอเด้งหน่อยแต่ว่าเล็กกว่านะครับ แล้วแต่ว่าของทางไทยเนี่ยจะต้มจน เหมือนกับน้ำจะขลุกขลิกข้นๆนะครับแต่ตรงนี้น้ำก็ข้นๆแล้ว เขาจะต้มใส่กระดูกหมูนะฮะกระดูกหมูซี่โครงหมู แล้วก็หมูยอนะครับ อันนี้มีพริกให้เติมด้วยของผมไปทานที่ทางตอนเหนือของเวียดนามนะครับ ก็มีพริกมีน้ำปลา มีอะไรให้เติมนะฮะ แต่ก็ดูแล้วเนี่ยคล้ายๆอิทธิพลมาทางก๋วยจั๊บยวน มาทางต้มเส้น อย่างที่ขายแถว ขอนแก่นอุดรหนองคายนะครับก็มีลักษณะแบบนี้นะฮะ ความสำคัญจุดเด่นคือซุปกระดูกหมูนะครับ กระดูกหมูไม่ว่าเป็นกระดูกสันหลังหรือ กระดูกซี่โครงต้องหอม กรุ่นนุ่มนวลนะครับแล้วก็ มีซอยหอมซอยต้นหอมอะไรเงี้ยใส่เข้าไปรสชาติอร่อยดีครับนะครับต้องกินแบบรสชาตินิ่มนวลนะครับที่เวียดนามเขาทานแบบนี้ ไม่แซ่บเท่าบ้านเราครับ